เวลาที่เราโกรธใครสักคน ลองหยุดถามว่า ความโกรธนี้มันเป็นของเราจริงหรือเปล่า เวลาที่เรากำลังอิจฉาใครสักคน ลองหยุดถามว่า สิ่งที่เราอิจฉา มันเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงหรือเปล่า เวลาที่เรากำลังวิตกกังวลเรื่องอนาคต ลองหยุดถามว่า อนาคตที่เรากังวล มันเป็นอนาคตที่เราต้องการจริงหรือเปล่า
ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ทุกก้าวของการเดินทาง มีเพื่อนคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า เขาทำงานบริษัทชั้นนำมาสิบปี เงินเดือนดี สถานะดี คนอื่นอิจฉา แต่เขารู้สึกว่าว่างเปล่า เหมือนเป็นหุ่นยนต์ ตื่นมาทำงาน กลับบ้าน นอน วนซ้ำ วันหนึ่ง เขาเจอเด็กข้างถนนที่ขายดอกมะลิ เด็กนั้นยิ้มได้สดใส แม้ว่าเสื้อผ้าจะไม่สวย เขาตระหนักได้ว่า เขามีทุกอย่างที่โลกบอกว่าดี แต่เขาไม่มีสิ่งที่เด็กคนนั้นมี คือความสุขที่แท้จริง เขาเริ่มถามตัวเองว่า ฉันอยากได้อะไรจริง ไม่ใช่สิ่งที่พ่อแม่อยากให้ได้ ไม่ใช่สิ่งที่เพื่อนอิจฉา ไม่ใช่สิ่งที่สังคมบอกว่าดี แต่ฉันเป็นคนแบบไหน อยากทำอะไร อยากใช้ชีวิตอย่างไร การตื่นรู้ของเขาไม่ได้มาพร้อมกับแสงสีทอง หรือเสียงระฆังแผ่วเบา มันมาเป็นความเงียบ ความสงบ และความรู้สึกว่า อ๋อ นี่เอง เขาไม่ได้ลาออกทันที เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมดในวันเดียว แต่เขาเริ่มใช้ชีวิตด้วยความตื่นรู้มากขึ้น เริ่มเลือกทำสิ่งที่เป็นตัวเขาจริงมากขึ้น และที่สำคัญ เขาหยุดตัดสินตัวเอง หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะเขาเข้าใจแล้วว่า ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง มีภาพเปรียบหนึ่งว่า เราเหมือนนกที่บินหลงทาง บินไปตามฝูงนกอื่น ไปทิศทางที่ไม่ใช่บ้านของเรา เราบินไป บินไป จนเหนื่อย จนอิดโรย แต่ก็ยังบินต่อไป เพราะคิดว่าทุกคนบินทางนี้ ทางนี้ต้องถูก แต่วันหนึ่ง เราหยุดบิน เราเงียบลง เราฟัง เราฟังเสียงหัวใจของเราเอง และเราจะได้ยินเสียงที่คุ้นเคย เสียงที่เรารู้จัก เสียงที่เรียกเรากลับบ้าน